ถ้าบ่ปล่อยให้เขาลงน้ำ เด็กน้อยสิบ่ฮู้ว่าเขาลอยน้ำเป็นบ่ ถ้าบ่ปล่อยให้เขาลุยตม เขาสิบ่ฮู้ว่าปลามุ่นอยู่ในนั้น ถ้าบ่ปล่อยให้เขาเฮ็ดนา แล้วมื้อใดเขาสิเห็นคุณค่าของข้าว มื้อใดเขาสิฮู้ว่ากว่าสิเฮ็ดได้มันเมื่อยปานใด สอนลูกแบบใดก็ได้แบบนั้น เลี้ยงลูกให้หากินคือไก่ บ่ตามใจเอาใจหลาย พอเขาใหญ่มาก็สิซ่อยเหลือตัวเองได้ ซ่อยเหลือคนอื่นได้ แต่ถ้าเอาใจทุกสิ่งทุกอย่าง มีหยังก็หาให้เขา พอเขาใหญ่ขึ้นมาก็ต้องรอพึ่งพ่อพึ่งแม่ไปเรื่อยๆ บ่ฮู้จักหาเอง เลี้ยงลูกหลานแบบใดก็ได้แบบนั้น เลี้ยงให้เขาเป็นไทบ้าน เขาก็เป็นไทบ้าน แต่ถ้าเลี้ยงให้เขาเป็นไทเมือง เขาก็เป็นไทอื่นที่บ่แม่นไทบ้านเฮา เด็กน้อยเติบใหม่ใหญ่ลุนอาจบ่ได้ผูกพันกับวิถีเก่าๆ อย่างคนรุ่นก่อน คนรุ่นก่อนก็อาจบ่ได้ฮู้จักอดีตส่ำคนรุ่นเก่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปยุคต่อยุค บางครอบครัวบ่ได้อยากให้ลูกคือเจ้าของ อยากเลี้ยงให้เขาเติบใหญ่เป็นคนที่มียศมีอย่างมีระเบียบ บ่ได้ปล่อยให้ลงท่งลงท่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เลี้ยงลูกปลูกฝังให้เป็นผู้ดีผู้งาม แตกต่างกับชาวนาหลายคนที่พยายามสอนลูกให้รับรู้ถึงความลำบากตรากตรำ พาไปนำสู่หม่อง บ่ได้ย้านแดดย้านฝน ความเป็นเฮามันเลยถูกสืบต่อไปหาคนรุ่นใหม่